คลิปนี้เราไปเที่ยวดอยหลวงดอยหนอกจังหวัดพะเยากัน ก่อนอื่นเรามาดูแผนที่การเดินทางนะครับ เพื่อง่ายต่อการทำความเข้าใจนะครับ เราจะเริ่มกันที่ริมถนน 120 นะครับ ที่บ้านปากบอกอำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับ จริงๆแล้วทางขึ้นมีหลายทางด้วยกันนะครับ ซึ่งที่บ้านปงถ้ำก็ชาวบ้านก็จะนำขึ้นได้ด้วยนะครับ นอกจากเจ้าหน้าที่นำขึ้น เส้นทางที่ผมจะนำขึ้นนี่สมบุกสมบันพอสมควรนะครับในวันที่ผมไปฝนตกทั้งวันเลยนะครับ จากจุดเริ่มต้นก็ไปถึงสันปากเกี้ยนะครับ แล้วก็สันหมูแม่ต้องนะครับ เด่นสแกง ต่อไปก็ไปถึงบันไดก่ายฟ้าตรงนี้นะครับ เป็นระยะทางที่ยาวและสามารถที่จะมองเห็นไปที่ดอยหลวงและดอยหนอกได้เลยนะครับ ตรงดอยหลวงนี้คือจุดที่สูงที่สุดจากน้ำทะเลเลยนะครับ ก็คือ 1,694 เมตรเลยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะกางเต็นท์กันที่ใต้ดอยหลวงลงมาหน่อยนึงนะครับ ซึ่งคืนแรกส่วนใหญ่แล้วจะค้างคืนที่ดอยหลวง และรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งก็จะเดินทางไปท่องเที่ยวที่ดอยหนอก และอาจจะลงทางน้ำตกเกล็ดนาคเลยก็ได้นะครับ หรือเมื่อได้ขึ้นไปที่ดอยหนอกแล้วก็เดินย้อนกลับมาทางเส้นทางเดิมนะครับ ซึ่งเราอาจจะวางเป้วางอะไรไว้ระหว่างทางโดยที่ลูกหาบเขาจะเฝ้าไว้นะครับ แล้วก็มากลับมาลงทางอ่างเก็บน้ำแม่ตุนนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราวางแผนว่าจะไปนอนกี่คืน เพราะว่าจุดกลางเต็นท์เราก็มีอยู่หลายจุดนะครับ คือที่ตรงเด่นสแกงนะครับ แล้วก็ที่ดอยหลวง หรือที่องค์พระทันใจเขาก็นิยมกันนะครับ อีกที่หนึ่งก็ตรงน้ำตกเกล็ดนี้นะครับ ตั้งแต่เริ่มเดินทาง ซึ่งเราใช้เวลาเดินทางประมาณ 8 ชั่วโมงกว่าจะถึงที่พักนะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่ 9 โมงกว่าจะถึงที่พักก็คือประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ เดินทางมาเรื่อยๆ ซึ่งทำให้เราเลทไปนะครับ เพราะว่าฝนตก เมื่อมาถึงบันไดไก่ฟ้านะครับ เราก็สามารถที่จะมองเห็นตรงนี้นะครับ ก็คือดอยหนอกนะครับ และตรงนี้ก็คือที่พักเราคืนนี้นะครับ ก็คือดอยหลวงเห็นไหมครับ ที่เต็นท์ที่เขากางกันตรงนี้นะครับ กว่าจะมาถึงที่พักก็ทุลักทุเลกันพอสมควรเลยนะครับ เพราะเปียกชุ่มทั้งตัวเลย มาถึงเราก็ได้ กางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คืนนี้พักผ่อนให้หายเหนื่อย พรุ่งนี้จะได้เดินทางไปที่ ดอยหนอกกันนะครับ อันนี้ก็คือรุ่งเช้าขึ้นมานะครับ เราก็มีการตากเสื้อผ้าอะไรที่มันเปียกนะครับ ฝนก็ตกทั้งคืนนะครับ อุณหภูมิตอนคืนน่าจะต่ำ10นะครับ หนาวมาก อันนี้คือถ่ายบริเวณกลางเต็นท์นะครับ เราจะพักที่นี่2คืนก็คือที่ดอยหลวงนะครับ ซึ่งห้องน้ำห้องท่าไม่มีนะครับ จัดการกันเองนะครับ ดูคนให้ดี <laughs> 10 โมงเช้าของวันที่2เราก็เริ่มออกเดินทางไปดอยหนอกนะครับ โดยเริ่มต้นที่ขึ้นไปที่ยอด เขา ที่สูงที่สุดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ สูงที่สุดของดอยหลวงนะครับคือ 1,694 นะครับ
เขาบอกว่า 1,600
อยู่ตรงนี้นะครับก็คือ ขึ้นไปนิดเดียวจากที่กางเต็นท์นะครับ
1,600 เออเนี่ย
อันนี้คืออยู่ระหว่างเดินทางไป
1,694 อ่ะเกือบ 1,700นะครับ
ดอยหนอกนะครับ ระหว่างที่ไปดอยหนอกจะมีทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ มีดอกไม้นานาพันธุ์ซึ่งพี่เขาชอบถ่ายภาพเกี่ยวกับดอกไม้มากนะครับ อันนี้ผมก็เอาดอกไม้ต่างๆมาฝากด้วยนะครับ แม้ว่าจะมีแดดแต่การเดินอุณหภูมิก็ไม่สูงนะครับ ก็เดินอากาศเย็นสบายนะครับ อันนี้คือวิวที่ระหว่างไปดอยหนอกนะครับ ก็คือเห็นที่เจ้าหน้าที่บอกก็คือนอกจากนี่นะครับ ดอยหนอก แล้ววิวข้างๆเราเห็นไปถึงเชียงใหม่เชียงรายเลยนะครับ อันนี้นะครับเชียงใหม่เชียงราย จริงๆแล้วการขึ้นไปดอยหลวงเห็น4จังหวัดเลยนะครับลำปาง พะเยา เชียงใหม่เชียงรายนะครับ อันนี้คือหมอก ก็คือมันจะเป็นช่วงนะครับ บางช่วงหมอกจะคุม แล้วก็เราก็ไม่สามารถที่จะถ่ายภาพเห็นชัดนะครับ ต้องรอนั่งรอพักหนึ่ง เมื่ออากาศโปร่งมันก็จะถ่ายภาพได้ชัดนะครับ ซึ่งเป็น บรรยากาศที่แปลกอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้คือขึ้นมาถึงดอยหนอกแล้วนะครับ ผมไม่ได้ถ่าย ช่วงที่ขึ้นมานะครับ ก็คือมันมีความชันเกือบ 90 องศานะครับ ก็คือประมาณ 100 เมตรนะครับ ผมเสียวมาก ผมไม่กล้าถ่ายเลยตอนช่วงนั้นนะครับ ตอนที่ช่วงก็คือ เราไม่ได้กลัวความสูงนะ แต่ว่าเราไม่เคยที่จะพบเจอกับ ช่วงที่มันชัน แล้วก็ขึ้นไปนี่มันเป็นโขดหินเลยนะครับ ก็ประมาณ 100 เมตร ซึ่งมันชันมากนะครับ อันนี้คือถ่ายบอกบริเวณข้างบนนะครับ ก็คือมี รูปปั้นต่างๆนะครับ มีรอยพระพุทธบาท อะไรที่ชาวบ้านเขานับถือนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ อันนี้คือน่าจะเป็นตัวพระพญานาคหรือ สิงโตนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็น เจดีย์หรือ อะไรทักอย่างนะครับ ที่อยู่บนดอยหนอกเลยนะครับ ก็คือเป็น สิ่งสักการะของชาวพุทธนะครับ อันนี้คือ ระหว่างทางเดิน นะครับ ทางเดินไปดอยหนอก ซึ่งถ้าเรามีถุงมือมันก็น่าจะดีนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็กลับมาพักที่ดอยหลวงอีกคืนหนึ่ง นะครับ แต่คืนที่2เนี่ยเราก็สามารถที่จะถ่ายรูปตอนเช้า ได้เลยนะครับ เพราะว่าอากาศแจ่มใสตอนกลางคืนเราก็ทำกับข้าวกินกันนะครับ อันนี้ ถึงตอนกลับนะครับ ก็นั่งรถอีเต็นกลับนะครับ อันนี้ก็คือ สมาชิกที่ ร่วมแก๊งนะครับ อันนี้ก็คือไปกัน8คนนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ถ้าผมมีโอกาสผมจะไปแก้ตัวซึ่งไปทางช่องทางอื่นๆ เช่นว่า ไปทางบ้านปงถ้ำนะครับ ซึ่งเป็น คล้ายกับวิสาหกิจชุมชนนะครับก็มีไม่ต้องใช้เจ้าหน้าที่นำนะครับ ก็ใช้ลูกหาบซึ่งเป็นชาวบ้านก็สามารถที่จะนำทางได้เช่นกันนะครับ ก็เปลี่ยนช่องทางใหม่ๆนะครับ โอกาสหน้าผมคิดว่ามีโอกาสอีกนะครับ อยากจะไปเส้นทางใหม่ๆนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ติดตามช่อง YouTube ผมไว้นะครับ ผมเที่ยวที่ไหนก็จะ เอามานำเสนออีกพร้อมเส้นทางที่จะไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ